กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อสื่อข่าวชื่อดังนะคะ ทุกสำนักค่ะของเกาหลีนะคะ มีการเผยแพร่ข่าวค่ะ ว่าน้องลิซ่า blackpink นะคะ ถูกโกงหรือยักยอกเงินนะคะ โดยอดีตผู้จัดการค่ะ เป็นเงินประมาณ 1,000 ล้านวอนนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 25 ล้านบาทค่ะ โอ้พอได้ฟังครั้งแรกนี้ต้องบอกว่าตกใจนะคะ แล้วก็โมโหเลยนะว่า เอ๊ะทำไมนะคะ ถึงมาทำกับน้องลิซ่าblackpinkอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นใครอะไรยังไงนะ ก็เลยไปสืบข่าวนะคะ ตามสำนักข่าวต่างๆค่ะที่มีการพูดถึงนะคะ อย่าง Market News นะคะ ก็บอกว่า manager คนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยยังทำงานอยู่ที่ YG ด้วยนะ แต่อยู่ในระหว่างกระบวนการที่จะให้ออกจากบริษัทค่ะ ในขณะที่ Daily Naver นะคะ ก็บอกว่า manager A คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ลิซ่านะคะ เชื่อใจแล้วก็พึ่งพามาตั้งแต่ตอนเป็น rookie ด้วยนะ แถมบอกว่าต้นสังกัดก็เชื่อใจ manager คนนี้มากๆค่ะ โดย manager A คนนี้เขาใช้นามสมมุตินะ บอกว่าใช้ผลประโยชน์นะคะจากมิตรภาพระหว่างตัวเองกับลิซ่าค่ะ ในการที่จะโน้มน้าวให้ลิซ่านะคะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะ ก็น่าจะหมายถึงว่าที่พักอาศัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า manager A เนี่ยจะช่วยเหลือต่างๆนานานะ แต่พอเอาเงินไปให้แล้วเนี่ยเขาก็เอาไปเล่นการพนันซะหมดนะคะ แน่นอนค่ะว่าทางต้นสังกัดอย่าง YG นะคะก็ออกมายืนยันด้วยนะคะว่าถูกอดีตลิซ่าblackpinkถูกอดีตผู้จัดการยักยอกเงินไปจริงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะลิซ่านะกำลังตกลงกับเขานะคะ ก็หวังว่าจะตกลงกันได้อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ manager คนนี้เนี่ยมีการคืนเงินมาบางส่วนแล้ว แล้วก็ทำแผนการคืนเงินแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนเหตุผลที่ลิซ่าไม่เปิดเผยเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเธอก็กลัวจะกระทบกับภาพลักษณ์นะคะของวงนะ แล้วก็กลัวจะกระทบกับกิจกรรมต่างๆของวงด้วยนะคะแหมก็ ฟังเราก็รู้สึกแย่จริงๆเลยนะ ถ้าเป็นคนนี้จริงๆนะ คือต้องบอกนะคะว่าหลายคนก็คงจะพุ่งเป้าไปที่ manager จองโบคยองนะคะ ซึ่งเขาก็เป็น manager ที่อยู่กับน้องลิซ่ามาตั้งแต่เริ่มเลยอะนะ แล้วก็หลายคนก็ติดภาพเขาในการที่เขามาดูแลน้องลิซ่าอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่มีอยู่พักหนึ่งที่ IG ของเขาเนี่ยก็ถูกปิดไปนะคะ ถูกลบออกไปเลยอะแบบว่าก็หลายคนก็งงว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนนะ ก็มีข่าวออกมาว่าเขาอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าก็จะมีอีกคนหนึ่งนะคะที่หน้าตาคล้ายๆกัน ก็มาทำหน้าที่แทนนะคะ แล้วก็จะมี manager ที่มีรอยสักอีกคนหนึ่งก็เข้ามาทำงานด้วยนะ ก็เห็นไปไหนมาไหนกับน้องลิซ่าอยู่พักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็นะในเนื้อข่าวเขาไม่ได้ฟันธงนะคะว่าเป็นคนไหนนะ เพราะฉะนั้นแอดก็ขอไม่ฟันธงแล้วกันต้อง คอยตามข่าวดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเขามีการยืนยันว่าเป็นคนไหนหรือว่ามีการพูดถึงคนไหนนะเดี๋ยวแอดค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันค่ะ แต่ตอนนี้ในข่าวประมาณนี้เลยนะ ก็คงจะเหมือนกับที่น้องลิซ่านะคะ เขียนไว้ใน photobook ของเธอนะคะ เรียกว่าแหม รู้หน้าก็อาจจะไม่รู้ใจก็เป็นได้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะ ตอนนี้ค่ะมีข่าวนะคะ ที่ฟากฝั่งเกาหลีค่ะ ถึงน้องลิซ่าblackpinkค่ะ ได้ฟังแล้วก็ นะรู้สึกแย่เหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ เอามาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า